เย
เย้้
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาดู trailer แสนดี Story ตอนรุ่นพี่คนโปรดค่ะ
เย้ ของเราเอง
ใช่ ก็คือหลายๆคนก็คือน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคือ
ใช่
อืม
เราก็ทำเป็นแบบว่าซีรีส์ขึ้นมา เออ มันเป็นแบบว่ามินิอะ feel หนังสั้นอะทุกคน่
มินิ ใช
อืม
คือเราอะตั้งใจตั้งว่าแสนดี Story เพราะว่าอยากทำให้เหมือนกับมีมีซีรีส์สักเรื่อง หนังสักเรื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบจบในหนึ่งตอน
อืม
อืม
อืม เป็นแบบมินิสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็น feel แบบหนังสั้นอ่ะทุกคนเป็น feel แบบหนังสั้นจบในตอนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกของเราชื่อเรื่องว่ารุ่นพี่คนโปรดนะคะทุกคน
ใช่ ใช่
ใครที่ยังไม่ได้ดู trailer ก็สามารถไปดูได้
อืม
ถูก
หรือถ้าใครดูแล้วก็มาดู react ไปกับพวกเราอีกรอบ
โอ
ใช
หนึ่ง
้
่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหม แต่ว่าก่อนไปก่อนไป
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วค่อยมาเมาท์มอย
ใช่ ไปจ้า
ไปจ้า
โอ๊ยเจ็บนะ
นี่
เจอคนอื่นอะ
ไหม
แล้วยังไม่รู้จักขอโทษอีกเหรอ
เออ
เฮ้ย
เงียบทำไมอะ จะตอบไม่ตอบฮะ
เออ
อืม ยังไม่ทันตอบไปจะโดนตกซะแล้ว
เออ Original by แสนดี
ใครอ่ะเท่มาก
มีสุข Channel
นี
เลยอ่ะ
่
นั่นนะพี่โปรดรุ่นพี่ม่
นี
หกสาวฮอตประจำโรงเรียนเลยนะ
อืม
เรียนดีกีฬาเด่น
นี่นะนี่คือนายเอก
ดีกรีอะเป็นถึงหลานเจ้าของ
พระเอก
พระเอกเออ
โรงเรียน
อย่าใช้ศัพท์ในการเรียก
พี่โปรดพี่โปรด เออ พี่โปรดพี่โปรด เมื่อรุ่นพี่คนโปรดมาสนใจ
ที่โปรดไง
เมื่อพี่เมื่อรุ่นพี่โปรดมาสนใจ
น้องพิมโดนแกล้งแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวพี่จะเดินมาส่งน้องพิมทุกวันเลย พี่บัวรู้จักชื่อเราด้วย
พี่พระเอกเวอร์เลย
เออ
ได้เวลาปกป้องคนที่ชอบ
พี่โปรดมาส่งมันที่โรงเรียนทุกวันแบบเนี้ย เราก็แก้มันไม่ได้แล้วดิ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่
เออ
อืม ตัวร้ายจริง
ตัวร้ายก็ตัวร้ายทุกคน
ต่อไปนี้ห้ามใครทำร้ายพิมอีก
พี่โปรดบ้าไปแล้วเหรอคะ พี่จะลดตัวไปปกป้องคนอย่างมันทำไมอ่ะ
อืม
เออ
พี่ชอบพิม ชอบตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
ไม่คิดว่าพี่โปรดจะรอหนูจริงๆ ขอบคุณนะคะที่รักษาสัญญา
นานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ
อ่า อ่า
รออีกแค่สองปีนะคะพี่โปรด <laughs> รออีกแค่สองปีนะคะพี่โปรด
นานแค่ไหน
สิบเก้าตุลาคมนี้
ใกล้แล้วนะทุกคน
ใช่แล้ว คือต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าพวกเราอ่ะ
ว่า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 
พวกเราอ่ะ ดูกันมาแบบว่า ดูกันมาเห็นกันมาอยู่แล้วทุกคน
อ่าฮะ
เนาะ
เพราะเราก็
เพราะฉะนั้นเป็น feel แบบว่าอยากเมาท์มอยอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่า
ใช่
เนาะหรือว่าอยากจะชม
ก็ได้นะ
ทำไมมันดูเก๊ๆกัน
ไม่พอเราพอเราเป็นทีมแบบว่าคำข้างหลังมา
ๆเราเป็น
เออ
เราเป็นทีม
ตั้งแต่
เออ
สร้างอ่ะมันจะดูอวยเกินไปไหม
แต่ถ้าอยากให้อวยก็อวยได้
อวยได้ พี่อวยนักแสดงก่อนละกัน
พูดถึงน้องๆไงพูดถึง
อืม
อืมอวยนักแสดงก่อน
น้อง
แค่เปิดมาทุกคนก็เห็นแล้วว่า เอ้ยแต่แต่ที่พี่เห็น feedback นะ คือคนอาจจะชม
อืม
เออ โปรดกับพิมพ์เยอะว่าเคมีดี
เคมี
อ่
แบบเข้ากันอะไร
ดี
า
เงี้ยแบบเฮ้ยไปหามาจากไหนแบบนักแสดงน่ารัก
อืมอืม
ใช
มากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่จะเสริมว่าแก๊งแบบร้ายๆเราเรียกแก๊งนางฟ้า
่ แก๊งแก๊งนางฟ้า
แก๊งนางฟ้าของเราเนี่ยเล่นดีมากที่บอกเลยทุกคน
เออเออเออ จริง
ใช่
อืม
แก๊งนางฟ้าคือเอาจริงๆข้างหน้าว่าหน้าโดนตบแล้วข้างหลังหน้าโดนตบยิ่งกว่า
เฮ้ยเออ
<laughs> หน้าหน้าหมันไส้จริงๆ
ทำไมอะ
เพราะว่าน้องเขาแบบหน้าเหมือนเคี้ยวมากกว่าเอ้ย
เลยนะ คือ น้องเขามีความแบบอินกับ character เนาะเวลาน้องเขาซ้อมเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันก็
เออ
อ๋อ
จะแบบอืมมันเป็นคนแบบนี้ <laughs> เขายืนอยู่ด้วยตลอดไงเวลาน้องซ้อมก็เลยแบบอืมเออมันน่ากระโดดตบจริงๆอะนะไอ้คนแก๊งนี้
อืม
แก๊งตัวตึงโรงเรียนอะ
เออ
เออ
ก็คือเล่นดีคนเล่นดี ดูดูจากว่าตัวอย่างแล้วดู trailer แล้วก็แก๊งนางร้ายเขาก็เอาเรื่องอ่ะ
อืม อืม
เออ
ใส่ไฟใส่ปะทะพร้อมปะทะ
เออ
ไม่ต้องบีบอะไรเยอะด้วยนะน้องๆเพราะว่าแบบว่า
เออใช่
inner น้องแบบมาอยู่แล้ว
เออแต่แต่ว่าตัวแก๊งนางฟ้าของเราอะทุกคนคือเขาค่อนข้างแบบเหมือนซ้อมกันเองตั้งใจแบบว่าไอ้นี่มากเลย
อืม
ใช่ใช่
เนาะ
ใช่ใช่
เนี่ย
แบบเพราะว่าตัวพิมพ์กับโปรดอะคือเขาจะแบบถ่ายทั้งวันหนักมาก
อืม
ถูกถูก
คือแทบไม่มีเวลาจะพักเลยด้วยซ้ำ
ใช่
แต่ว่าเออคืออีกแก๊งหนึ่งก็คือถ้าถึงไม่มียังไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบเออซ้อมแบบอะไรเงี้ย
อืมใช
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
่
อืม
อยู่ด้วยตลอดกับน้องแก๊งนางฟ้าเขาก็จะมีความที่แบบว่าต่อบทกัน
อืม อืม
อืม
มีความซ้อมต่อบทกันเอยใครจะเล่นประมาณไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะมีความนัดกันก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะไปแสดงจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มีความทำการบ้านอะทุกคน ทุกคนแบบตั้งใจมากในการที่จะทำการบ้านใน character ของตัวเอง
อืม
อืม
น่ารักน่ารัก
ใช่
ใช่
ก็รอดูค่ะทุกคนวันที่สิบเก้าวันเสาร์
ใช่
ที่จะถึงนี้
ที่ถึงนี้ละ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เออเราเราแบบเราเราก็ตื่นเต้นนะว่าแบบ
ตื่นเต้นเหมือนกัน เราก็ตื่นเต้น
feedback จะเป็นยังไง
ใช่
เออ
ฝากติดตามนะคะทุกคน
ใช่ซึ่ง trailer เราก็ตกใจในระดับหนึ่ง
เออ
เออแต่มันก็เข้าใจง่ายอยู่นะตัว
เหมือนกัน
trailer อ่ะคือมัน <tsk> พี่ว่ามันคือทุกคนคือครบจบอ่ะคือทุกคนน่าจะรู้เรื่องอ่ะว่ามันมัน
อืม
พอเดาทางออกพอเดา
เออว่ามันเป็นเรื่อง
อืม
ทางออก
เกี่ยวกับอะไรอะไร
อืมอืม
ใช่
เออก็คือแบบโดนแกล้งแล้วมีพี่รุ่นพี่มาแบบช่วยมาปกป้องหรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็อย่างที่เห็นน่ะแต่ว่าก็ไปรอลุ้นกันข้างในว่าแบบเออมันจะเป็นยังไง
ใช่
ก็จะพาทุกคนย้อนกลับไปในวัยเรียนอาจจะคิดถึงช่วงวัยที่รักกุ๊กกิ๊ก
ใช่ เออ
เออ
รักกุ๊กกิ๊กว่ะ
ไม่ไม่แล้วจะบอกว่ามี
รักกุ๊กกิ๊กว่ะ
มีคนมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอุ้ยเนี่ยอายุยี่สิบแปด
อืม
อ๋ออ๋อ
แล้ว
อ๋
อ๋อ
เกินจะดูแล้วทุกคน
อ
ทุกคน
คนทำอ่ะแก่กว่านั้นอีกไม่เป็นไรหรอกเยอะแยะ <laughs> คิดสภาพทีมงานผู้ชายอายุ
เออ
ลูกคน
<laughs> อย่าพูดอย่าพูด
นั่งถ่าย คิด อายุยี่สิบแปดยังดูได้อยู่ยังอออยู่มาดูได
อืม เออ
อืมดูได้ทุกรุ่นทุกวัยซีรีส์เราถูก
้ ถูกถูกมันเป็นการย้อนวัยไงน่ารัก
มันมีความแบบเออรำลึกถึงว่าเอ้ยเมื่อก่อนเราเคยเป็นแบบนี้นะอะไรอย่าง
อืม
เออ
งี้
กุ๊กกิ๊กบ้าง
ไม่หรอกแฟนคลับแบบน่าจะพิมพ์แซวๆตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ยี่แปดยังเด็กยังอ้ออยู่
แซวแซวแซว อย่าบูบี้กันนะคะ
ใช่ใช่ทีมงานเราอุ้ยกว่านั้นเยอะ
<laughs> ทีมงานเรารวมๆกันก็เยอะ
อืม
นอกจากยุ้ยกับไบร์ทก็ไม่มีใครแบบว่า Gen Z แล้วมั้ง ใช่ปะไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีไอ้นี่ซีหรือเปล่าด้วยเนี่ยไอ้นี่ซีใช่ไหม
เฮ้ย
ซีใช่ไหม
C C ยุ้ย C
หนูอยู่สี่ค่ะ
เฮ้ย C ป่าวะ
โอเคซีป่ะวะอ๋อซีซีซีน้องยังซีอยู่น้องซีอยู่
อันหนึ่งที่
อ๋อโอเคพี่ขอโทษอยู่ด้วยกันเยอะงงนะงง
มันมีมี
ไม่ไม่เราก็ซีเหมือนกันหมดนะพี่
ไม่ไม่ มันมีความที่แบบว่าคาบเกี่ยวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยทุกคนเออคาบ
เออ
ไม่เพราะว่าหนูอยู่นั้นๆหนูก็รู้สึกว่าแบบเราย้อนวัยไปไกลอยู่
เกี่ยว
ไม่เราเรามีหมดนะมีทั้ง
เลยนะ แน่
ใช่
C Y
อืม
แล้วก็มากกว่า Y คืออะไรวะทุกคน
boomer
เออมีเรามี
baby
เราก็ต้องปรับ
เรา
boomer
เราก็ต้องปรับตัวให้ได้
ใช่ เราต้องปรับตัวเข้าหากันให้ได้เพราะว่าเราหลายเจนมาก
ถูกถูกถูก
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นซีรีส์เราดูได้ทุกเจนทุกเพศทุกวัยแน่นอนดูจากเบื้องหลังของทีมทำงานแล้วมีทุกเจน
ถูก จริง
มีทุกเจนจริงๆ
เรามีทุก gen
จริงๆ
แต่ทุก gen ก็คือระดมสมองรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย
อืม
อย่าพูดอย่างนั้นเยอะเดี๋ยวมันดูยิ่งใหญ่ทุกคนดูแบบปล่อยจอย
ระดม
ดูดูเหมือนแบบว่าเราดูเอ่อละครคุณธรรมอ่ะทุกคน
โอ้ย
อุ้ยแรงมากแรงมาก
มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นอ้อนมันก็ไม่ถึงขั้น
ไม่อะปล่อยจิตปล่อยใจไงปล่อยจิตปล่อยใจเหมือนดูแบบไม่ได้แบบ
โอ้ อ้อนอ้อนบอก พูดอะไรก็ไม่ถูกพูดอะไรก็ไม่ได้
ดูแบบว่าปล่อยจิตปล่อยใจแบบว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะไง
ถูกถูกถูกเห็นด้วยคือคือพูดพูดตรงๆคือมันจะเป็น
อืม
feel แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นน่ะมันแบบชิวๆทุกคนเดาได้ดูแบบสนุกสนุกหนึ่งตอนจบ
ใช่
อืม
ให้หายเครียดให้หายเหงา
เออมัน มันดูแบบว่าอุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยเราเคยทำแบบนี้อะไรแบบเนี้
เออเฮ้ยแต่กระแสตอบรับพวกเราก็ดีอยู่นะ
ย ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
trailer ล่าสุดที่มีแฟนคลับดูห้าหมื่นป่ะ
อืม ตอนนี้เท่าไหร่
ห้าหมื่นสาม
เออ
ว้าวมาก
ใช่ตอนนั้นก็ตกใจแล้วก็แบบใจฟูขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยทุกคนแบบรอติดตามมาก
เรา
ขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆนะตกใจกับยอดที่ขึ้นไปถึงขนาดนี้มาก
จริงจริงจริง ตอนแรกอะเราคุยกันเองเนี่ยแหละแบบว่าเอ้ยพี่อะคาดหวัง
อืม
ๆใช
ว่าซีรีส์อะขอสักห้าหมื่นได้ไหมแบบว่าเถอะ
่
อืม
เผื่อได้ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยวิแต่นี่
อ่า
trailer แบบมาห้าหมื่นให้เราแล้วลุ้นเหมือนกันนะ
คือลุ้นเหมือนกันอะแล้วคือแบบเราก็จะไปลุ้นหนักตอนที่เราปล่อยอีก
ปล่อยทุกคนไป
เออ
ทุกคน
ดูนะ
<laughs> ช่วยปั่นวิว
วันเสาร์
ช่วยปั่นวิวหน่อยนะทุกคน
เรียกว่าเป็นการนัดรวมพลสาว
นัดรวม
ใช่
วาย
คนสวาย
ถูก
ใช่วันเสาร์ที่สิบเก้าเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ
เออ
จี แอล มารวมกันตรงนี้ค่ะ
คือมาดูแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวแบบว่า
จริงแป๊บเดียวแป๊บเดียวจบเลย
หนึ่งตอนจบไม่มีมาแบบว่าติดตามตอนต่อไปหรือไม่มีไม่มีให้
ใช่ ไม่ ใช่ไม่
อืม
ขัดมูด
อืมไม่มีเวิร์นเนอร์แน่นอนทุกคน
ใช่
ใช่ไม่เวิร์น
ตอนเดียวจบรู้เรื่อง
รวบ
ใช่
รวบจบในก้อนเดียว
เออ
เออ
ไม่ทำไมยุ้ยต้องพูดตอนเดียวจบรู้เรื่องแล้วก็ขำวะ <laughs> หน้ายุ้ยเป็นอย่างเงี้ยตอนเดียวจบรู้เรื่อง <laughs> พี่งงมาก
ไม่คือน้องน้องกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจบยังไงวะหรือเปล่า
โอ้ my god
หนูแบบว่าอยากให้ขำแบบมีในแฝงว่าแบบ
เอ อ
มันจะ
มี
อ๋อ
จบยังไงแล้วมันจะจบยังไงหรือเปล่าเออ
อะไรหรือเปล่า เออ ไม่แต่แต่
หน้าเขาเขาเขาเป็นหนึ่งในนักแสดงไงเขาเลยมีความแอบ spoil
เออ
ว่าแบบอุ้ยเขาจะออกตอนไหนนะอะไรอย่างงี้เปล่า
จับตาดูยุ้ยแล้วกัน ว่าอยู่อยู่ตอนไหน
เนี่ยแล้วเขาก็จับตาดู
<laughs>
ไปจับตาดูอ่าตัวหลักนะคะทุกคน
โอ้ยไม่เพราะว่าตัวหลักเราอะคือทุกคนชมมากเลยนะ
อืม
อืม
จริงๆเออน้องโปรดกับพิมพ์
น้องโปรดกับพิมพ์
อืม
ใช่คืออันนี้ขอเรียกชื่อในซีรีส์แล้วกันทุกคนจะได้รู้อะไรอย่างเงี้ย
พี่โปรดกับน้องพิมพ์อ่ะฮะใช่
อืม
ทุกคนแบบชอบมากชอบเคมีมาก
อืม
ซึ่งตอนแรกที่เราดูเราเราก็รู้สึกว่าอย่างตอนที่ยังไม่เข้าคู่กันเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะเข้ากันได้ไหมแต่
อืม
เออ
พอไปเข้าคู่กันแล้วมองตากันอะไรกัน
ใช่
อุ้ยมีความหวานนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเรามาทำคลิปแบบ
อืม
react ถึงแบบว่ากว่าจะมาเป็นวันนี้ไหมเพราะว่ามันมันก็มีเรื่องแบบเมาท์มอยสนุกสนุกอยู่นะว่าแบบว่าเอ้ยกว่าจะเอาสองคนนี้มาคู่กันเราผ่านอะไรมาบ้าง
เออ อืม
อืม
แล้วแบบสิ่งที่เราคิดว่าจะเข้ากันไหมจะอะไร
อืม
ใช่
ไหมอะไรเงี้ยมาลงลึกอะมาลงลึก
ถูกเออเ
เมา
ใช่
พราะว่าเพราะว่าซีรีส์เราก็มีความแบบเปลี่ยน
เมา
อืม
บางตัวไปด้วย
อืม
ในแบบช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แบบว่าเหมือนมีอะไร
อืม กว่าจะได้ครึ่งนี้
เปลี่ยนมาเออ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าที่จริงจะเอาอ้อนไปเล่นแต่ติดว่าคนน้อยคนน้อยเลยอ้อนเล่นเป็นพิมพ์ไม่ได้ไงก็เลย
ใช่ ใช่ เออฮะฮะฮะ
ไม่โปรดไม่อะไรแล้วมัน
ฮะ
เป็น
พิมพ์
ฮะ
พิมพ์อ้อนเล่นเป็นพิมพ์ไม่ได้เลย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเปลี่ยน ดีกว่า
character character ย้อนแย้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเนี่ยหนูก็จะเล่นเป็นโปรดแต่ว่าแบบมันจะเด่นเกิน
เออ มันจะแบบว่าพี่โปรดจะหล่อเกินนะดิ
เออ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
แล้วใครแล้วใครจะไปทำเบื้องหลังอะเล่นกันเองแล้วว่าล่าสุดอะ
งง เออ เล่นกันเอง นั่นแหละก็รอรอ
แล้วคือแล้วคือยังไง นางร้าย
นะอ๋อ
ผู้กำกับเป็นนางร้าย
ก็พี่อยู่แล้ว พี่จะเล่นสามตัวไงตอนแรกอะแต่ว่ามันแบบเฮ้ยคอสตง
โอ้โห
costume มันเสียเวลา
แยกร่างยังไงวะ
กองจะตึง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 
ใช่ อันนั้นคืออะไรนะในในเนื้อคู่อะที่เขาที่เขาเป็น
ใช่แฝดสามเหรอ
อืม
แบบเล่นหลายหลายตัวละครอะ
คุณรุดคุณรุด
เออคุณรุจ พี่จะไปเวนั้นไงตอนแรก
คุณรุด เป็นแบบว่าสาม character
เออ ไปเรื่อยมากพวกเราเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละทุกคนก็มาเมาท์มอยกันว่าเออดูตัว
อืม
trailer แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ
ใช่
อืม
มาเมาท์มอย
มามามาความรู้สึกบอกเรากันหน่อย
ใช่แล้วก็วันที่สิบเก้านะคะก็มีนัดกัน
อืม อืม
เนาะก็ภายในอาทิตย์นี้แหละที่เราแบบว่าลงคลิปอะเนาะก็อีกน่าจะอีกไม่กี่วันเนี่ยแหละที่เราลงคลิปนี้เพราะฉะนั้นวันเสาร์ที่สิบเก้ารอเลย
ใช่ ใช่ ถูก
อืม
มีนัดกัน
ปักหมุดรอเลยทุกคน
แบบว่าพอดูเสร็จแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าแบบว่าเรื่องต่อไปอยากให้ทำอะไร
อ่า
หรือว่าแบบว่าอยากให้เห็นเคมีน้องๆอีกไหมอยากให้น้องๆทำอะไรหรืออนาคตอยากให้
ใช่
อ่า
น้องๆเล่นอีกเรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ลองเกริ่นเกริ่นมาว่าชอบน้องคนไหนน้องคนไหนเล่นเป็นยังไงอะไรแบบนี้เราจะเก็บ
อืมอืม
feedback ทุกคนมา
ใช่เพราะบอกเลยว่าเดี๋ยวในซีรีส์จะได้เห็นทุกคนมากขึ้นไงอันนี้มันเป็นตัว
ถูก
trailer มันก็จะเห็นตัวพี่โปน้องพิมพ์เยอะหน่อย
ใช่
แต่บอกเลยว่าโหทั้งห้าคนน่ะนักแสดงหลักอ่ะคือเต็มที่มาก
ถูก
คือทุกคนต้องโดนแบบตกสักคนน่ะ
ใช่ซึ่ง
ใช่
extra ที่เราได้มาก็ดีทุกคนเหมือนกันถึงจะไม่ได้มีบทพูดแต่เข้าซีนทุกคนก็คือแบบเล่นเต็มที่มากๆ
อืม อืมใช่ใช่
นี่
น้องๆทุกคนน่ารักมาก
ถูกต้อง
ถูกครับผมโอเค
แล้วแบบจะบอกว่านักแสดงก็คือเป็นหน้าใหม่ในวงการ
เออใช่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 
เลย แล้วแบบว่าปั้นกับเราเรื่องแรกเลย
เป็นเรื่องแบบหลักๆของน้องเรื่องแรกเหมือนกันนะที่รับแบบเต็มตัวอะไรเงี้ย
ใช่
เออ
อืมอืม
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นหลัก
คือวีวอมันมาขอโทษด้วยค่ะ
ก็ไปฝากให้กำลังใจน้องๆ
อืม
ๆใช่
วันที่สิบเก้าปักปักปัก
ใช่
ใช่
ปักเออ
ใช่
ฝากแชร์ฝากแชร์เยอะๆ
เออ
ฝากแชร์เยอะๆฝากบอกต่อกันหน่อยว่าเรามี
ใช่
ใช่ครับ
ซีรีส์
เออดังแน่เรื่องเนี้ยวีวอมาขนาดเนี้ย
เว้ย
เนี่ย
พี่วอดังหมายถึงพี่วอดัง
ดังแน่ เออ
เออ
ดังมากโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ
อืม
ประมาณนี้ใช่
ก็ฝากทุกคน support ด้วยนะคะ โอเคคลิปนี้นะคะขอโทษค่ะ
ใช่
วุ่นวายนิดหน่อยค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้แค่มาฝากเฉยๆมา
อ่ะ
ใช่
แชร์กันเนาะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรานะคะทุกคนมา
อืม
support กันหน่อยว่าเออรออยู่นะนู่นนั่นนี่
อืม
ใช่
เนาะแล้วก็ห้ามลืมค่ะอ้อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ
คลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนพร้อมกับเสียงวีวอบ๊ายบายค่ะ
ใช
บ๊ายบายค่ะ
่